สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับ มาดูงานแถวคลอง10นะครับแล้วก็มาดูแปลงแถวคลอง10วันนี้เผอิญเจอแปลงหนึ่งนะครับเจอแปลงหนึ่งแต่พิกัดอยู่คลอง9นะเลียบคลอง9นี่ครับ เลียบคลองแอลคลอง9เลยแล้วห่างตัวเทศบาลหนองเสือเพียงไม่ถึงกิโลนะครับใกล้ๆถนนเนี่ยลูก หินคลุกบดอัดอย่างดีนะถนนเส้นนี้ทำใหม่สวยงามมากนะครับ โอกาสพัฒนาสูงมากและฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับถนนคอนกรีตแล้วแล้วก็มาเจอแปลงนี้นะครับเนื้อที่ไม่มากไม่มายนะครับพอเหมาะพอเจาะนะครับทำ วิเคราะห์แล้วทำ แบ่งขายทำธุรกิจหรือว่าซื้อเก็บเก็งกำไรค่อนข้าง เหมาะมากนะครับแปลงนี้แปลงที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเสาแดงๆเนี่ยแล้วก็เลยไปทางหน้ารถฝั่งโน้นนะครับเนื้อที่เนี่ย6ไร่6ไร่กว่าๆนะครับ ฟังราคาแล้วน่าจะพอฟังได้ฟังขึ้นนะครับแล้วก็ มาดูมาวิเคราะห์กันนะครับหน้ากว้างสวยงามด้วยนะครับหน้ากว้างสวยนะครับหน้ากว้างสวยงามนะครับก็พิกัดตำบล เรียบ พิกัดคลอง9นะครับตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแบ่งขายดีมากนะครับแปลงนี้ หน้ากว้าง28เมตรนะครับลึก400กว่าเมตรนะครับแล้วก็ พิเศษ ใครอยากทราบว่าพิเศษยังไงเนี่ยทักมาคุยมาเจรจานะครับ จะซื้อยกหรือว่า ร่วมกัน ทำธุรกิจยินดีนะครับเนี่ยแปลงนี้มาวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็ที่ดินถมแล้วแถมถมไว้ประมาณสัก4ไร่แล้วนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกหน่อยหนึ่งยังไม่ได้ถมเป็นที่นาเป็นดั้งเดิมนะครับ สวยงามครับใกล้ๆแหล่งชุมชนเลยแล้วก็ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแถวนี้นะครับใกล้ๆบ่อน้ำ เขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์คนะครับนี่ฮะฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่ เดี๋ยว สภาพที่ดินตอนนี้อาจจะดูรกร้างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเหมาะกับ นักธุรกิจเหมาะเก็งกำไรเหมาะลงทุน ทำ บ้านหรือว่าท่านจะ มาทำธุรกิจแบ่งขายหรือว่า สนใจแบบไหนทักมาคุยมาเจรจา 0957939496 คลอง9บึงบาหนองเสือปทุมธานี6ไร่กว่าๆขอบคุณครับ ฝากนะครับรุ่งครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับรุ่งครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดิน จริงกันนิดนึงครับเชิญครับ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับนี่ความเจริญมาแล้วแล้วก็นี่ ครับแล้วก็นี่จะเป็นถนน เขาเรียกถนน หินคลุก นะครับสวยงามนะ นี่พัฒนาแล้วนะครับรอบคลองอย่างดีคลองแอลนะครับแล้วก็นี่แปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้ นะครับแปลงนี้เลยสวยงาม ครับ มีการถมไว้เรียบร้อยแล้วก็เผอิญว่าทิ้งไว้และรกร้างนิดหนึ่งนะครับ ขอติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเลย กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็จะเจอ แปลงสวยๆ แปลงดีๆ แปลงเหมาะลงทุน เหมาะเก็บ เหมาะเก็งกำไรนะครับ นี่ครับ ซื้อเพื่ออยู่อาศัย เพื่อใช้ประโยชน์ เองก็ ราคาจับต้องได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ